สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของเจนนี่ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งเมืองเวียงจันทน์และก็ทั่วโลกนะคะ มาพ้อกันอีกแล้วกับเจนนี่โจโชว์แซ่บ <laughs> มื้อนี้เจนเจนนี่สิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินติเดี๋ยว เจนนี่สิเฮ็ดลาบปลาทูน่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ลาบปลาทูน่า เครื่องเครื่องก็มีหอมต้นหอมผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะพี่น้องค่ะ ใบมะกรูด หัวหอมซอยพริกหั่นซอยแล้วก็พริกแดงพริกหวานนะคะจะใส่มันเป็นสีสันซื่อๆนะจ๊ะ เครื่องลาบมาละพี่น้องคะใส่เครื่องลาบมาละ อ่ะมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง หนีบยากแท้ ปลาแดกตัว กินบ่กิน เออคือหมุนหนึ่งสี่เดี๋ยวก่อน ว่าจะหั่นเป็นลูกเต๋าบ่ได้หั่นดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าปลามันมุน ปลา เอาน้ำมันออกก่อนน้ำมันหลายค่ะพี่น้อง เทปางเลยค่ะ หั่นลูกหั่นเป็นลูกเต๋ามันก็ต้องแตกคือเก่าย่ำเฮาคนเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่าปลามันเปื่อยเปื่อยปลาทูน่านั่นแหละค่ะ เจนนี่ก็สิเอาน้ำปลาใส่ง่ายง่ายพี่น้องเพราะว่าเจนนี่เตรียมของไว้หมดแล้ว น้ำปลาชูรสที่เก่าล่ะพี่น้องค่ะ ปลาชูรสบักนาว กินหมดก็หน่วยนี้หน่วยนี้โดนแล้วนี่ มันต้องกินเปรี้ยวพี่น้องค่ะ แค่นี้แหละเจนนี่ก็กินเปรี้ยว เจนนี่จะใส่พริกลงไปก่อนนะคะ พริก หัวหอม แล้วก็พริกหวาน คลุกเคล้าให้เข้ากัน อีนางหน่อยว่าสิมาว่านั้นได้โพป่านนี้พี่น้องสงสัยบ่มาแล้วมั้ง สงสัยฝนบ้านนางตก เพราะว่าคุยกันว่าถ้าฝนตกนางก็สิบ่มา บอก หั่นบ่ได้ดอกมันมุนพี่น้องค่ะ มันก็ต้องเป็นป่ามุนสิล่ะ สูตรนี้จาก น้องลักกี้วันนะคะน้องกี้เพิ่นแนะนำมานะคะ ขอบคุณนะคะน้องลักกี้วันจ๋า เดี๋ยวก่อนซิม ข้าวคั่วค่ะ ซิมรสชาติแป๊บนึงค่ะ ไปนอนยังโอเคละแซ่บละ นี่ละจบข้าว <coughs> ใส่ลงไปเลยค่ะหอม ใบมะกรูด แค่นี้อ่ะพี่น้องค่ะว่ามีอย่างเพราะว่าเจนนี่เตรียมของไว้แล้วมันก็เลย แป๊บเดียว หั่นหอมสืบจีมึกจืดๆ เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง ให้เบิ่งแบบเฮ็ดดีๆ แล้วเลยดิเนี่ย อืม แซ่บเวอร์ ใส่เหมือนซัด ได้ เพราะว่าถ้าบ่ใส่เหมือนมันก็จะได้ถิ่มนะครับพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาคั่วเจนนี่จะคั่วเฉพาะใส่เป็นบางเทื่อจะบ่คั่วไว้ถ้าคั่วไว้โดนๆเขาจะได้เฮ็ดแบบพวกลาบมันก็ จะบ่หอมนะจ๊ะ เฮ็ดเทื่อคั่วเทื่อนึงสิ เอาแล้วแล้ว เสร็จแล้วก็เททิ้งเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องกินเพราะว่าเจนนี่มาโซ่เฮ็ดซื้อบ่ได้โซ่กินค่ะคลิปนี้เสร็จแล้วเจนนี่ก็สิเททิ้งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นอนหลงตื่นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนไปเล่น Facebook ไปไลฟ์ Facebook นำพี่น้องทาง Facebook อืมมันเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้คนอีหยังงามก็งามเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ พี่น้องจ๋า อันนี้ มันก็ต้องแยกแล้วก่อนสิไปทิ้งเขาต้องล้างนะคะเพราะว่าย่านย่านพวกกวางพวกสัตว์กลางคืนมันจะมาเคลียร์กินแล้วมันจะไปบาดปากเขานะคะต้องล้างบ่ให้มันมีกลิ่น ถ้ามันได้กินแล้วพวกสัตว์ที่มาเคลียร์กินนะคะ อนุรักษ์สัตว์โลกเห็นไหมคะทั้งสวยทั้งใจดี ทั้งนมใหญ่ <laughs> สวยใจดีและนมใหญ่ค่ะสโลแกนของเจนนี่โจ เสร็จแล้ว เตรียมพร้อมรับประทานเอาละครับ มีพี่น้องเพิ่นถามเจนนี่มาว่า เจนนี่เฮ็ดงานอยู่บ่ เจนนี่บ่ได้เฮ็ดงานค่ะตอนนี้เจนนี่ลางานออกมามาเบิ่งดูแลพ่อใหญ่นะคะในช่วงที่เพิ่นผ่าตัด ก็ ก็คือสิบ่ทันได้ไปเฮ็ดดอกค่ะเพราะว่าเราบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ เพิ่นถามว่าบ่ได้เฮ็ดงานเอาเงินไสใช้ เจนนี่ทำงานเสียภาษีนะคะเวลาบ่ได้เฮ็ดงานเขาก็เดินเรื่องรัฐบาลจ่ายค่ะ เขาลงไปเดินเรื่องเอานะคะถ้าอยู่นี่ผู้ใดก็สร้างที่เฮ็ดงานเสียภาษีนะคะถ้าเขาตกงานหรือบ่มีงานเฮ็ดเขาลงไปหาเขาหารัฐอ่าหา นั่นน่ะนะคะรัฐบาล เขาก็จะ ให้เงินเดือนเฮาจนกว่าเฮาจะหางานที่เฮามักได้นะคะ ถ้าถ้างานที่คุณบ่ชอบคุณบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังคุณก็คุณก็กินเงินเดือนหลวงไปเรื่อยๆเขาก็บ่ให้หลายดอกค่ะให้พอได้กินเดือนชนเดือนผู้ใดเก็บได้ก็เก็บนะคะเพราะว่าถ้าบ่มีผู้ใดถ้าบ่มีรายจ่ายก็เก็บได้นะคะว่าปกติเจนนี่ก็บ่ค่อยได้ใช้เงินอยู่แล้วพี่น้องคะ <laughs> เจนนี่ก็เอาเท่าที่เท่าที่กินนั่นแหละค่ะ นั่นละหายของใจแล้วเนาะว่าเจนนี่เอาเงินใส่ไปช้อปปิ้งนะคะรัฐบาลจ่ายเจนนี่ค่ะ อยู่นี่แม้กระทั่งพวก single mom นะคะพี่น้องพวกที่ว่า แม่แม่มาแม่หมายแม่ลูกอ่อนนะคะแม่ลูกอ่อนอยู่นี่เขากะ ได้เงินพร้อมนะคะอันถ้าว่าถ้าแบบว่ามีลูกอ่อนเสียก็ต้องเขาก็ให้หลวงก็ให้เงินให้กันบ่เฮ็ดงานนะคะค่าเลี้ยงลูกนะคะ เมืองเขาก็เลยบ่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดว่าหยังก็คือ เอาแต่กันนะคะ <laughs> เอาแต่กันแล้วก็คลอดลูกมาแล้วก็กินเงินหลวงสินะพี่น้องค่ะ <laughs> นั่นละค่ะมันก็เป็นจังซั่น กับพวก homeless พวกที่บ่มีที่พักเขาก็มีที่พักให้เมิดนะคะแล้วเขาก็มีเงินเดือนให้ไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะพี่น้องคะเจนนี่จะเตรียมโตไปโชว์แซ่บให้พี่น้องแล้วนะคะตอนนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปโชว์แซ่บนะจ๊ะ